สวัสดีค่ะพบกับพี่นานะอีกแล้วนะคะในช่อง 40 Young Jaew ค่ะวันนี้พี่จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ในรูปแบบของเซรั่มค่ะที่เขาร่ำลือกันเลยค่ะว่าสามารถลดเลือนริ้วรอยได้อย่างรวดเร็วจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรนั้นต้องไปดูในคลิปนี้ค่ะ และผลิตภัณฑ์นั้นก็คือตัวนี้นั่นเองจ้าเป็นของ La roche posay นะคะ Retinol B5 Serum นั่นเองค่ะซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่ร่ำลือนะคะแล้วก็เป็นกระแสมาพักหนึ่งแล้วนะคะในเรื่องของการนะผลของการใช้ที่เขาบอกว่าช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยก่อนหน้านี้นะคะพี่ได้มีทำการใช้นะคะผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของแบรนด์ La roche posay กันแล้วนะคะก็จะเป็นตัวที่เป็นไฮยารู B5 นะคะเดี๋ยวพี่ใส่ไว้ให้ตัวไอตรงนี้สามารถเข้าไปดูหลังจากจบคลิปนี้ได้เลยจ้าแต่วันนี้เรามาดูส่วนประกอบกันเลยค่ะมาทำความรู้จักกับเรตินอลว่าคืออะไรแล้วจะช่วยลดริ้วรอยได้จริงหรือเปล่า ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับประโยชน์ที่คุณจะได้รับนะคะถ้าคุณใช้เรตินอลอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับแบรนด์ La roche posay นะคะแต่เป็นคุณสมบัติของเรตินอลทั่วไปเนี่ยเขาโดดเด่นในเรื่องของการดูแลเรื่องริ้วรอยเป็นหลักนะคะรวมถึงในเรื่องของกระตุ้นนะคะการสร้างเซลล์รวมถึงนะคะลดความเสื่อมของเซลล์ที่เสื่อมไปยกตัวอย่างเช่นพวกคอลลาเจนเป็นหลักเพราะคอลลาเจนเนี่ยเป็นโครงสร้างนะคะที่ช่วยค้ำจุนผิวไม่ให้ผิวเนี่ยมีปัญหาเรื่องร่องลึกแบบนี้นั่นแหละแบบผู้หญิงที่มีอายุมากเนี่ยก็จะมีร่องลึกนะคะแล้วก็ริ้วรอยค่อนข้างมากรวมถึงเข้าไปละลายนะคะพวกไขมันที่อุดตันอยู่ในรูขุมขนทำให้ลดปัจจัยนะคะในเรื่องของการเกิดสิวลดความมันนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกไปพอใช้ไปปุ๊บผิวโดยรวมก็จะเรียบเนียนมีความกระจ่างใสแล้วก็ริ้วรอยลดเลือนลง และคำถามที่2นะคะก็จะต้องมีตามมาแน่นอนค่ะว่าแล้วเรตินอลเหมาะกับผู้หญิงนะคะหรือผู้ชายที่มีอายุเท่าไหร่ก็ประมาณว่า30 อัพขึ้นไปก็สามารถใช้ได้แล้วนะคะนั่นก็หมายความว่าพอเราเริ่มอายุ30เนี่ยปัญหาเรื่องริ้วรอยก็จะมีตามมามากยิ่งขึ้น ในส่วนคำถามว่าเรานะคะควรจะใช้เรตินอลในช่วงเวลาไหนโดยปกติเนี่ยแนะนำให้ใช้ตอนกลางคืนก่อนสำหรับคนที่เป็นผิวแห้งรวมถึงคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายนะคะเพราะว่าเวลาเราใช้เนี่ยมันจะมีเกิดอาการแสบคันยิบๆนิดหน่อยนะคะถ้าผิวอ่อนบางเนี่ยก็ยังไม่แนะนำให้ใช้ตอนเช้านะคะก็คือหลังจากล้างหน้าเสร็จปุ๊บก็ใช้ตัวนี้ลงไปได้เลยแล้วก็ตามด้วยมอยเจอไรเซอร์ที่เราใช้อยู่ประจำวัน ในส่วนของข้อห้ามในการใช้เรตินอลร่วมกับ skincare นะคะที่มีส่วนผสมอื่นๆอะไรกันบ้างนะคะก็คือส่วนผสมของ skincare ที่เป็นกรดต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เน้นการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวนะคะการทำให้ผิวกระจ่างใสรวมถึงวิตามินซีนะคะก็ไม่แนะนำให้ใช้ควบคู่กัน แต่ผลิตภัณฑ์นะคะที่แนะนำและจำเป็นนะคะมากๆ recommend มากๆ ที่แนะนำให้ใช้ควบคู่กับเรตินอลนั่นก็คือ hyaluronic acid นะจะยิ่งช่วยเป็นในเรื่องของการปลอบประโลมผิวได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยให้ประสิทธิภาพในเรื่องของการดูแลริ้วรอยมากขึ้นรวมถึงนะบางคนที่ใช้แล้วรู้สึกยิบๆเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยนะคะลดปัญหาต่างๆเหล่านั้นได้ดี เอาละจ้ะเราทำความรู้จักนะคะกับเรตินอลหรือวิตามิน A มาพอสมควรแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรตินอลที่อยู่ใน La Roche-Posay ตัวนี้กันเลยนะคะ จุดเด่นอันนี้นะคะนอกจากว่าเขาเป็นตัวที่มีส่วนผสมนะคะของเรตินอลที่อยู่ใน packaging ที่ช่วยกันแสงนะคะเพื่อปกป้องนะคะคุณสมบัติแล้วก็ประสิทธิภาพให้อยู่คงทนยาวนานที่สุด เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่เราดึง dropper ขึ้นมาใช้แน่นอนค่ะ การที่เรตินอลสัมผัสกับอากาศก็อาจจะทำให้สีเพี้ยนไปนะคะ แต่เขาก็เคลมเลยว่าสามารถใช้ได้ตามปกติ จริงๆแล้วนะคะในส่วนของเนื้อที่เป็นเนื้อเซรั่มเนี่ยถ้าเป็นในรูปของเรตินอลเนี่ยจะเหมาะกับคนที่เป็นผิวมันมากกว่าผิวแห้งนะแต่พี่อยากทดลองใช้นะต้องบอกในเบื้องต้นก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพอผลการใช้พี่สรุปเนี่ยจะได้เข้าใจว่าทำไมพี่ถึงสรุปแบบนั้นนะจ๊ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นผิวแห้งนะคะแนะนำให้ใช้เรตินอลในรูปแบบที่เป็นครีมจะดีกว่าเพราะว่าจะช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิวแล้วก็นะคะผลักดันสารสำคัญและความชุ่มชื้นเข้าไปเนี่ยได้มากกว่านะคะสภาพผิวสำหรับคนที่เป็นผิวมันเพราะฉะนั้นอันนี้เน้นย้ำว่าถ้าในรูปแบบเซรั่มนะคะพี่ผสมถึงผิวมันน่าจะใช้ได้แล้วก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อผลิตภัณฑ์กันเลยนะคะจริงๆพี่ใช้มาประมาณเดือนกว่าแล้วนะคะเกือบ2เดือนตอนแรกเนี่ยเขาจะไม่ได้เหลืองขนาดนี้นะแต่ด้วยความที่พี่อาจจะดึงเข้าดึงออกนะคะก็ด้วยการที่ pick up ผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใช้นี่แหละก็ทำให้เจ้าตัวเซรั่มเนี่ยเขาจะมีความเข้มมากขึ้นนะคะแต่เขาก็เคลมแล้วบอกว่าคุณสมบัติและประสิทธิภาพก็ยังเหมือนเดิมนะจ๊ะก็จะมีลักษณะที่เป็นเนื้อเซรั่มนะเดี๋ยวพี่ให้ดูตัว dropper นะคะที่เป็นสีเหลืองแบบนี้เลยนะคะสีเหลืองแบบนี้เลย นี่นะคะแบบนี้เลยนะจ๊ะโดยปริมาณที่พี่ใช้นะต้องบอกก่อนว่าพี่ไม่ได้ใช้ทางหน้านะคะเริ่มใช้เนี่ยเฉพาะบริเวณร่องแก้มแล้วก็บริเวณที่มีริ้วรอยบริเวณห่างๆตาตรงนี้เท่านั้นแล้วก็ไม่ได้ใช้ทุกวันด้วยนะจ๊ะแนะนำอย่างนี้ค่ะถ้าคนที่เป็นผิวแห้งหรือผิวแพ้ง่ายพี่แนะนำให้เริ่มต้นจากปริมาณที่น้อยที่สุดก่อนแล้วก็ความถี่ในการใช้ต่อสัปดาห์ประมาณ 1-2 ครั้งก่อนก็คืออาจจะวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์นะคะห่างๆแบบนี้ก่อนนะคะพอผ่านไปสัก2สัปดาห์แล้วค่อยเพิ่มความถี่ขึ้นนะคะพี่ไม่เคยใช้เรตินอลทุกวันนะเต็มที่ก็ใช้แค่วันเว้นวันแล้วก็พอใช้นะคะใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยพี่จะตามด้วยไฮยาลูบีไฟนะคะของ La Roche-Posay ตัวเนี้ยทันทีเพราะพี่รู้สึกว่าการใช้ของพี่เนี่ยพี่จะมีการแสบๆคันๆยิบๆจริงๆนะคะเป็นจริงๆคิดว่าคนที่เป็นผิวแห้งเนี่ยก็จะเกิดอาการนี้นะคะไม่ต้องตกใจนะแต่จะไม่ได้แสบอยู่ที่หน้านานมากพอลงไปปุ๊บแป๊บเดียวก็หายนะคะแล้วก็ลงผลิตภัณฑ์อื่นๆเข้าไปได้เลยเน้นย้ำนะคะว่าให้โบกนะเซรั่มในรูปแบบของ hyaluronic acid เข้าไปเพิ่มเข้าไปอีกจะช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิวได้ดี มาถึงในส่วนของการสรุปผลนะคะสำหรับการใช้สำหรับผิวแห้งอายุ 40 อัพแบบพี่นะพี่ต้องบอกเลยว่าพี่ใช้มาประมาณเกือบ 2 เดือนอย่างที่ได้เรียนไปนะคะแล้วก็ไม่ได้ใช้ทุกวันนะจ๊ะใช้เฉพาะบริเวณที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยจะบอกเลยว่าพี่ขออนุญาตให้คะแนนประมาณ 7.5 เต็ม 10 นะคะสืบเนื่องจากข้อแรกก็คือพี่ยังไม่รู้สึกว่าไม่ชินกับการใช้ skincare แล้วทำให้เกิดอาการแสบคันหรือยิบยิบบริเวณใบหน้าทั้งๆที่เขาก็บอกแล้วว่ามันเป็นอาการโดยปกตินะคะที่คนผิวแห้งเนี่ยจะรู้สึกได้แต่พี่รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคนะอันที่2ก็คือว่าในเรื่องของปริมาณแล้วก็ราคาก็ค่อนข้างไปทางสูงนะคะด้วยปริมาณและราคาเดี๋ยวพี่ใส่ไว้ให้นะคะเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างเป็นเรทราคาที่อาจจะสูงนิดหนึ่งนะคะงบประมาณก็แล้วแต่ตามความพอใจของแต่ละคนแต่อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่ว่าใช้แล้วรู้สึกแสบนะคะราคาค่อนข้างสูงและที่สำคัญสุดท้ายเลยคือใช้แล้วยังไม่เกิดผลในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยของพี่สักเท่าไหร่เลยคือแทบจะไม่เห็นผลเลยนะคะหรือเห็นผลช้ามากเข้าใจว่า มันก็ต้องใช้เวลานะคะอย่างต่ำ1เดือนขึ้นไปแต่นี่พี่ก็ใช้มาประมาณ2เดือนแล้วนะคะพี่คิดว่าถ้าคนใจร้อนอยากให้ริ้วรอยลดเลือนด้วยความรวดเร็วนะคะคิดว่าตัวนี้ไม่แนะนำแต่ถ้าไม่รีบร้อนนะคะแล้วใช้รู้สึกว่าโอเคโดยเฉพาะคนที่เป็นผิวมันเนี่ยพี่คิดว่าดีมากกว่าเพราะว่านอกเหนือจากการที่เขาดูแลฟื้นฟูคอลลาเจนนะคะดูแลเรื่องริ้วรอยแล้วเนี่ยเขายังลดปัญหาเรื่องการเกิดสิวอีกด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่คนเดียวเท่านั้นแหละนะคะแล้วก็ผลของการใช้ก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละบุคคลด้วยค่ะเน้นย้ำว่าให้ทดสอบอาการแพ้ก่อนการใช้ทุกครั้งด้วยนะคะแล้วก็การจัดการพี่ขออนุญาตฝากแฟนเพจของพี่ด้วยนะคะจริงๆมีพักนึงแล้วนะแต่ไม่ได้โปรโมทนะคะเข้าไปที่ชื่อ 40 Young Jaew ได้เลยค่ะก็ขอความกรุณาเข้าไปกดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยเพราะว่าพี่ก็จะมีการอัปเดตนะคะความสวยความงามตลอดเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะสำหรับการกด subscribe ปุ่มนี้เลยจ้ากดไลค์กดแชร์และลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะจะได้ติดตามคลิปดีๆที่พี่จะลงทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา 9 โมงตรงพบกันค่ะสำหรับวันนี้พี่นานะไปแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ